พักผ่อน เตรียม ทาบีบนวด เพื่อจะชิง แชมป์ เขาลี้
เร่งความเร็วไปเลยครับเร่งความเร็วขึ้นไปเลยครับเร่งความเร็วขึ้นไปเลย
ดูเบอร์บอกเบอร์ด้วย
ไม่ใช่นี่มัน เชิญครับ โอ้โห ไปพิมพ์เบอร์นี้
เบอร์อะไรครับ
ปิ้นมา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 เข้ามาเลยเข้าไปเลยสปินขอบคุณครับ008ไอ้1208
อันนี้มาคู่มาคู่
1208
นี่มาคู่ เอา
เข้ามา เฮ้ยมาดูเราข้างนอกเลยนะ
มาแล้วครับฮัลโหล โอ้
ผมเข้าแล้วเกียงมาเข้าอีกก็ได้คู่กัน ได้เสื้อก็ยังดี เฮ้ยผมได้เสื้อแต่ ได้โล่อีกโล่
ถึงจุดเส้นชัยที่วัด เดี๋ยวจะลงไป ที่ลี้ต่อครับ ตอนนี้ก็พักทานน้ำทานลูกชิ้นปิ้ง
ถุงมือใคร
ถุงมือใครถุงมือใคร
อยู่ไหนเอ่ยของผมพี่
ลงแล้วลงไหลลง ตลอดพักผ่อนแล้ว
ครับ แข็งไหมครับ
โอเคค่อยๆไหลไป
แรงขาไม่ตกเลยเหรอ
ใช่สมัยศึกใช่แล้วร่มไม้
ใช่ใช่ ร่มไม้ร่มไม้
ทั้งหมดทั้งหมดร่มไม้ถามแล้วร่มไม้ทั้งหมด
ร่มไม้ทั้งหมด เฉพาะผู้เช่า
นี่ถึงที่พัก วันที่ 4ที่พักลี้
คนจะนอนที่นี่แล้วที่ไปนอนที่นู่น
ถึงบ่าย 2:30
ออกมาจอดนี่เหรอ
ของวันที่ 4 ธันวาคม 2550
กระเป๋าทางโน้นอ่ะ แล้วใส่รถเล็กไปก็ได้แล้วใส่รถเล็กไป
เนื่องจากที่พักที่เวียงฟ้า
ใครไม่ได้ห้อง
เต็มเลยต้องแยกไปนอนร่มไม้
ใครยังไม่ได้ห้องถามชื่อเขาได้ครับ
สวัสดียามเช้าครับวันนี้เป็นวันที่ 5ของการขี่จักรยาน กรุงเทพเชียงใหม่ วันนี้นอนพักที่
จักรยานพร้อมแล้วนะครับข้ามฝั่งมาเข้าแถว
ลี้ เพื่อจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ขณะตอนที่นี้เวลา 7 นาฬิกาตรง อากาศ เย็นกว่าตาก นิดหน่อยครับ นี่นักกีฬาก็กำลังเตรียมตัว เพื่อจะออกสตาร์ท ที่หน้าร้านอาหารครัวบ้านมะพร้าว คืนนี้เราก็จะพักที่จังหวัดเชียงใหม่ กำลังเติมลมให้กับจักรยานล้อจักรยาน รถสองคันนี้เป็นรถสัมภาระ รถเสบียง สำหรับ นักขี่จักรยาน หรือเรียกว่ารถลูกชิ้นปิ้งเมืองทอง อดีตแชมป์ จักรยาน พี่ถา
เย็นเย็นเย็นไม่หนาวเย็น
พี่ออส อดีตแชมป์กำลังรื้อ ของรถเสบียง นายแพทย์ หมอประจำตัว พี่แดง แพทย์หญิง อดีตแชมป์จักรยานถือ เสบียงลูกชิ้น
มือสองมือก็แย่แล้ว
กลัวรุ่นน้อง จะไม่อิ่ม อดีตรุ่นพี่ เตรียมสัมภาระ เมื่อถึงจุดพักจะได้มีลูกชิ้นกิน
นี่ ขนาดติ๊บเด็กเสิร์ฟยังขนาดนี้มันติ๊บนักร้องมันขนาดไหน สงสัย ยังสงสัยอยู่
บอกไอ้แอร์มึงลงมาเลยเด็ดซี่15 กิโลปั๊บจอด
ไอ้เหี้ยแล้วตอนแหลบอก30 กิโลกูเห็นป้าย50 กิโลกูขาอ่อนแล้วไอ้เหี้ย
ทีแรกก็อย่าสบายๆนะ
ดีดูเลยขี่รถดีดูแล้วพี่ออสจะหูตรงไหนผมว่ากลับมาเล่นแน่
เอาไว้
เฮ้ยเล่นมันเล่นยังไงก็เล่นแต่ตอนนี้มันจับล่างก่อนดีกว่าจับบน
ไอ้พวกรถพวกนี้นะพี่ออส หาอย่าง
ทำไม
ลืมไปเลยจอด
ใจด้วย
ตอนนี้กำลังผ่อนคลายอิริยาบถเพื่อเตรียมจะขี่
คอนะมึง
ไปจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
เยี่ยมืออย่าสั่นดิเฮ้ย
เฮ้ย
นี่คือบรรยากาศหน้าที่พัก
เฮ้ยถุงมือปิดกล้อง แม่งเลยไม่เอาเลยครั้งที่สองมันเลยไม่ถ่ายเลย ไม่มีไฟว่ะ
นี่สำคัญมากเลย เวลายิ้มไม่เสร็จเรียบร้อย
นี่เป็นแม่ครัว
อ๋อไม่ต้องยิ้มเลยใช่ไหม
กำแพง
ประจำระหว่างการเดินทางตั้งแต่ที่1ถึงที่5
นี่ไม่ต้องยิ้มเลย
ใช่
แม่ครัวประจำ นักกีฬา กับ คุณหมอ กำลังกระตือรือร้น เสียบลูกชิ้น
เริ่มนะฮะ
นักกีฬาชุดนี้พลังลูกชิ้นปิ้ง อดีตแชมป์ จักรยานทางไกล กรุงเทพเชียงใหม่ ที่ถาวร
โบโยตัวหมายนะโบสมัยก่อนตัวเป่า
มันเป็นตากล้อง ถ่ายรุ่นน้อง อันนี้รอเวลา
อ๋อมันเกี่ยวไม่เหมือนกันใช่ไหม
เพื่อจะออกสตาร์ท
เกี่ยวไม่ได้
ที่อำเภอลี้
นี่มันจะไหลไปเลยให้ได้เลย
แล้วมาใส่ของแป๊กได้ไหม
มันจะไหลไปเลยอ่ะ
ของแป๊กได้ไหม
แป๊กถ้าเผื่ออย่างสับอย่างนั้นใส่ได้
ไม่ถ้าเอานี่มาใส่ได้ไหม
ใส่ได้
ได้ใช่ไหม
ปล่อยตรงนี้ออกมา เอามาใส่
ให้เลยเหรอ
ยาถ่ายรูปไม่ได้
ไม่ของฉันมีเหมือนกัน
ถ่ายรูป
เฮ้ยแต่เกี่ยวจะลองเกี่ยวไม่เหมือน
กำลังเสียบลูกชิ้น ปิ้ง ถ่ายลูกชิ้นฮะ นักกีฬาพลังลูกชิ้นครับ มื้อเที่ยงทุกวันครับด้วยลูกชิ้น ไม่มีลูกชิ้นไม่มีแรงปั่น
นะครับ วันนี้เราก็จะนำขี่กันเป็นกลุ่มนะแต่ขี่แบบสบายๆผมอยากให้ผัดนำเหมือนเราขี่เป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วผัดชื่อมาผัดกันนำนะฮะแต่ถึงที่ ลำพูนแล้วเนี่ยเราจะตั้งแถวเราขี่ออกมาจากลพบุรี นะครับแต่วันนี้ ก็จะเรียง 5-6 คนนะฮะผัดเราทำสองชุดชุดหลังก็อยู่ชุดหนึ่ง ใครพอมีแรงก็สลับเปลี่ยนขึ้นมาผัดนำนะฮะก็ ใช้เส้นทางมันเป็นทาง เลนเดียวนะครับมีรถสวน นะครับมีรถสวนนะครับก็ขอด้วยความระมัดระวังด้วย ช่วงนี้ก็จะให้รถนำเนี่ยอยู่ไกลๆนะฮะไม่ได้อยู่ใกล้เพราะมันขึ้นเขาลงเขามันไม่สะดวกมันอันตราย
ให้ขี่ขึ้นเขาลงเขาเอง
ให้ไปด้วยเองก็รวมกลุ่มแบบพยายามว่า
ขี่ให้สบาย
ที่หนีไปไกลๆแล้วก็รอเพื่อนๆนะครับไปรวมกลุ่มแล้วก็ไปกันใหม่นะฮะ
วันนี้ใครจะแดนซิ่ง บนเขาผมเดี๋ยวผมสาธิตให้แล้วครับ
อีก4 นาทีครับนี่ 7:15แล้วครับเราจะออกเข้ากับวันที่เราเดินทางมาจากกฟผนะครับ
ตอนนี้กำลังจัดแถวครับจับคู่ เพื่อจะขี่เข้า ตัวเมืองลำพูนครับ ตอนนี้ออกแล้วครับเริ่มสตาร์ทครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอเชิญเลยครับ
ตอนนี้จะขี่จัดระเบียบแล้วครับ ขี่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ จะจับเป็นคู่คู่ไปครับ คู่แรกที่นำมาในคู่ของอาจารย์ประจินครับ
ขอไปในความไม่สะดวกนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ครับรอสักครู่ ขอไปในความไม่สะดวกนะครับเรามีจักรยานเฉลิมพระเกียรติ เป็นขบวนมานะครับ ฉลอง80 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับกรุณารอสักครู่นะครับขอบคุณมากครับ ขอการระวังหลังกันนะครับขบวนจักรยานมาครับ คุณอารอสักครู่ก่อนนะครับขอบคุณมากครับคุณอารอสักครู่ก่อนครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ที่นำมาคู่แรกเป็นคู่ของพี่ ปัญญาหรือพี่แดง